โอเคไหมพี่
ไม่ มิตรภาพครับ
มิตรภาพมาอีกแล้ว
มิตรภาพแห่งชะตา
มาอีกแล้ว
ได้ไหม
เพื่อนใดจะค้างบ้านกัน
เอาเต็ม
เพื่อนแบบใดแบบว่าคำพูดคำจานี่
เพื่อนเอา
ทั่วราชอาณาจักร
แบบว่า
ใช่ครับ
ประเทศไทย
แต่พี่หนุ่มเริ่มจากซีรีส์เรื่องใหม่ก่อนนะแล้วค่อยไปเข้า
ไม่ต้องอยู่ไง โอเค
high school
โอเคครับ
ไปครับ มาหนึ่งพร้อมเลยใช่ไหมครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองอ้าว
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ผมนานิครับ
ผมสกายครับ
เลปินดูโอหน้าใหม่จาก GMM ครับ
ครับ
ใช้คำว่าดูโอเลยเหรอ
ดูครับ
<laughs> พอดีพวกผมมีเพลงใหม่ครับฝากด้วยครับไม่ทิ้งกันจาก
ใช่ครับ
High School Frenemy ครับ ครับ
ครับ
ใครยังไม่ได้ไปฟังลองไปฟังดูนะครับบน YouTube
ครับผม
ครับ
วันนี้มาแถลง line up ครับไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
อ่า
ครับมา
ก่อนจะไปเรื่องสกูลเฟเดอรี่มาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ครับ
อูครับ
อู
อะไรไม่อ่านขนาดนั้น
ออ่างสระอู
ครับ
ออูอูครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงครับสกายนานิ
ครับ
กลับมาเจอกันครั้งที่สองนะเรื่องที่สอง
เรื่อง ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับได้ร่วมงานกับคุณสกายอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับเช่นกันครับ
เป็นเกียรติไหมครับ
ยินดีจากก้นบึ้งลึกสุดของหัวใจ
ครับก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้ผมรู้สึกผมแบบคือตอนนั้นเพิ่งคุยกับสกายว่า แบบเราจะหนีพักแอคชั่นไปสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่ทันไรผมรับจบแอคชั่นอีกแล้วครับแล้วรู้สึกแบบไม่ทำไมโดนอีกแล้วนะอะไรเงี้ยก็ได้กลับมาบู๊อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผู้กำกับก็บอกว่าเรื่องนี้นานี้จะบู๊หนักหน่อยบู๊หนักกว่าเดิมอีกแล้วผู้กำกับก็บอกว่าแล้วทำไมต้องเป็นนานี้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ผมก็
อ่า
ก็เรื่องที่แล้วผมบูไปเยอะแล้วไงเนาะ
อ่า
เรื่องนี้ก็
ครับ
สลับกันบ้างแต่เมื่อกี้เขาบูเท่ไหมเท่เนาะ
อ่า
มีเตะเสยคางฟิว
อ่า เรื่องนี้จะเป็นยังไงฮะเส้นเรื่อง
ขอบคุณครับ
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของโชคชะตาครับ
อืม
ของคนสองคนนี่ก็คือพีท
ครับ
ผมเป็นนิรันดร์
ครับ
พีทก็จะเป็นคนที่ พนักงาน
ไม่ใช่พนักงานครับไม่ใช่พนักงาน
โอเคไม่ใช่พนักงานครับเป็นคนคนหนึ่งที่ ดวงซวยดวงกุด
เป็นคนคนหนึ่งที่ดวงซวย
อ่า
ครับ
ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีคราวนี้ก็เลย อ่ะอยากลองดูว่าไอ้คนที่แบบมีเกี่ยวกับศาสตร์ด้านเนี้ย เปลี่ยนแปลงโชคชะตาเราได้ไหมก็เลยไปเดินดูที่แบบ ที่ดูดวงอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆก็เจอสกายก็ทักมาอะไรเงี้ย
บังเอิญ ครับผมก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีพลังพิเศษ
ครับ
สามารถอย่างรู้
เรื่องนี้มีพลังพิเศษด้วย
เมื่อกี้จริงๆผมเห็นแล้วนะว่าไมค์จะตกอะแต่ว่าผมทักไม่ทัน
อ่า อ่า ลุกมาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะวันนี้เราอะ
ก็มีพลังพิเศษจริงๆครับ
เออ
อย่างรู้ได้ครับผมแล้วก็สัมผัสพลังงานได้
เออ แสดงว่าเรื่องนี้มันก็ผสมแฟนตาซีเข้าไปด้วย
ผมว่ามันจะมีความเข้มข้นแบบว่าพวกผมเป็นสองคนเป็นดูโอกู้โลกอะครับแบบว่าไปกอบกู้โลกเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต
ก็
เป็นคู่หูดูโออะครับแบบว่าสกายเป็นตัวเหมือน support อยู่ข้างหลังผมเป็นตัวออกไปสู้ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน้าตาพี่หนุ่มดูไม่เข้าใจเลยตอนนี้
ใช่
ไม่พี่ก็เลยรู้สึกว่า อันนี้เป็นมันสมอง
อ่ะ
ฮะ
เป็นตัวใช้พลัง
ผม
ไม่ใช่พลัง
ใช่ครับ
แต่ผมจะเป็นคนใช้กำลัง
อ่าใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับผมจะเป็นคนสู้ข้างหน้าให้
กำลัง
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็จะเหมือนไปผจญภัยต่างๆ เพื่อไปสู้กับ last boss
ใช่เป็นเหมือนแบบคู่หูที่ขาดกันไม่ได้ถ้าขาดแล้วคนหนึ่งจะ
จะอ่อง
อ่องอ่องอ่อง
ครับ
ฉันขาดเธอไม่ได้ <laughs>
เป็นซีรีส์มิตรภาพครับ
เป็น คู่หูครับ
มิตรภาพอีกแล้วมิตรภาพอีกแล้วเหรอ
มิตรภาพครับ
เป็นมิตรภาพมิตรภาพแห่งโชคชะตา
ใช่ครับ
มิตรภาพเรื่องนี้เป็นยังไงฮะจะฟินจิ้นเหมือนเรื่องที่ผ่านมาไหมฮะ
โอ้โหตอบไม่ได้ครับมันจะออกแนวเข้มข้นครับ จะเป็นเข้มข้นแบบว่าบู๊บู๊ต่อสู้กันครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นบู๊กว่าเรื่องที่ผ่านมาสำหรับนานี่อีกเหรอลูก
สำหรับนานิครับ ใช่ครับบู๊
งั้นเราต้องเตรียมพร้อมยังไงครับเพราะบู๊มันต้องบู๊ให้เหนือกว่าเรื่องที่ผ่านมา
น่าจะต้อง เตรียมร่างกายครับอะไรเงี้ยน่าจะต้องเตรียมร่างกายเยอะๆ ครับ
เพราะเรื่องนี้ก็เหมือนจะโตขึ้นมากว่า High School Frenemy ด้วย
สลัดสภาพนักเรียนด้วยนะ
ผมไม่แน่ใจว่าผู้กำกับเขายังไม่บอกครับว่าสรุปเป็น
คิดว่า จากที่อ่านคือพวกผมก็ยังไม่ได้อ่านบทก็คืออ่าน
ใช่ครับ
pilot มาเพื่อแถลงข่าววันนี้
เพิ่งมาถ่าย pilot
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่า
develop
เขียนอยู่ใช่ครับ
ครับ
develop อยู่อัน develop จากตัวเราสองคนเลยไหมทั้งนั้นเรื่องนี้
ไม่ใช่ครับเป็น develop จากผู้กำกับที่มีท่านหนึ่งเขาคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาคิดพล็อตเรื่องไว้
ใช่ครับ เขาคิดพล็อตเรื่องไว้แล้วก็อยากให้แบบอยากให้เอาเรื่องเนี้ยมาเสนออะไรครับ ก็เลยได้เป็นผมสองคนมาเล่นแบบ
ครับ
character น่าจะตรงตามที่เขาอยากได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ เขาบอกว่าอยากได้เรื่องแบบลึกลับลึกลับ
ใช่คือเรื่องนี้มันจะออกแนวลึกลับหน่อย มันจะแบบมีก็อย่างที่เห็นคือตัวสกายจะมีพลังวิเศษอะไรเงี้ยมันจะเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตาอะไรเงี้ยครับมันจะเยอะก็อยากให้ไปลองดูครับ
ใช่ครับ ครับนักแสดงก็หน้าตาลึกลับเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
<laughs> เราได้บอกเขาไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นการ grooming พอตัวละครไปด้วยกับเรื่องกับตัวเราเนี่ยอยากจะใส่ความเป็นสกายนานี่เข้าไปในนั้นบ้างไหม
ผมว่าอันนี้น่าจะยาก เพราะว่าผู้กำกับน่าจะวาง character มาให้ ผมว่าน่าจะใส่ความเป็นสกายในนี้ไหมแบบน่าจะต้องไปคุยอีกที น่าจะไปต้องแบบรอ develop บทจนเสร็จรอทุกอย่างเรื่องจบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวพวกเราน่าจะได้ไปเวิร์กช็อปหรืออะไรต่างๆ ซึ่งโปรเจกต์นี้วางไว้ประมาณถ่าย โอเคครับ เดี๋ยวชูก่อนครับ
คือจริงๆถ่าย pilot ไปแล้วแน่นอน
ถ่าย pilot ไปแล้วแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ได้ดูกันแน่ๆครับ
แล้วมีแผนไหมว่าจะเปิดกล้องปีหน้าเดือนไหนอะไรยังไง
คือเปิดกล้องแน่ๆครับ แต่ไม่รู้ตอนไหนครับใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน
เดี๋ยวจะแจ้งกันให้ทราบอีกทีครับ
แต่แน่ๆคือปีหน้าเปิดกล้องแน่นอน
แน่ๆครับไม่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเปิดปีหน้าครับ
ใช่ครับ
แต่เผื่อโชคชะตามันมีอะไร
ปีนี้
แต่เรื่องนี้ต้องดูนะครับ
ที่ไม่คาดคิดครับ
เรื่องนี้เข้มข้นครับ เพราะเป็นเรื่องที่สองของผมกับสกาย ถ้าทุกคนไม่ดูอ่ะไม่ได้ดูละนันนี้แบบไม่ได้ดูสกายนันนี้ละไม่ได้ดูแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีให้ดูแล้วด้วย
เอ้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะมีโปรเจกต์ที่อยู่เรื่องเดียวกัน
เดี๋ยว
ไอ้นะครับ
มูเตเลิฟ
อ๋อมูเตเลิฟไปดูสกายได้ครับ
อยู่ซีรีส์เรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละตอน
คนละแพลตฟอร์มเฮ้ยคนละเรื่องใช่
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
จะบ้าตายรายวัน
คนละ part ครับ